นิทานช่วยพัฒนา EQ สร้างความมั่นใจในตนเอง ผ่านเรื่องราวสนุก อบอุ่นใจ ของกระต่ายน้อย กับแม่และเสียงประหลาดต่างๆ เรื่องราวของกระต่ายน้อยกับแม่ ที่มีสัตว์ต่างๆ เดินผ่านโพรงมาส่งเสียงดังทำให้กระต่ายน้อยตกใจกลัว แต่แม่ก็คอยปลอบและแนะนำอยู่ข้างกาย กระต่ายน้อยจึงคลายกังวลลง สุดท้ายจึงรู้ว่าเสียงเหล่านั้นแท้จริงก็คือเสียงเพื่อนสัตว์นั่นเอง กระต่ายน้อยจึงเลิกกลัวเสียงเหล่านั้นอีกต่อไป กล้าออกไปเล่นกับเพื่อนๆนอกบ้านแล้ว